นะจ๊ะเอารับง่ายๆจะได้หายนะจ๊ะแล้วเคยทำเอกสารเท็จอื่นๆไหม
เขาให้เบิกเราก็เบิกอะไรเงี้ย ก็มีค่ะ
มีอะไรอีกว่ามาสารภาพมา
ก็ที ท่านให้เขียนก็เขียนให้ค่ะ
บางทีเราเขียนเองอ่ะมีไหม
ก็มีค่ะอย่าง
มี
เดินทางค่าพาหนะเดินทางประมาณ
เดินทางจากนี่ไปโน่นจากโน่นไปนู่นต่อรถไฟรถยนต์เครื่องบินทั้งๆที่บางทีไปรถเพื่อน
ค่ะ
<laughs> ใช่เปล่าแต่เขียนเบิก
ค่ะ
นะจ๊ะแล้วมีเคยเขียนด่าใครไหม บัตรสนเท่อะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะ ไม่เขียน
คิดดูดีๆนะมันจะได้หายไปเลยที่ช่วยนึกเนี่ยจะได้หาย
แต่อาจจะมีค่ะ
อ้าว มีก็มีอาจจะไม่ได้นะอาจจะก็ไม่หายนะถ้างั้นก็อาจจะหายนะจ๊ะ มีป่ะ เขียนด่าคนเขียนว่าคน ทั้งลงชื่อไม่ลงชื่อมีไหมจ๊ะ
ค่ะมีค่ะ
มี อ่ะรับสารภาพหมดนะ ลองดูซิดีขึ้นยัง
ค่ะก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลยนี่ยังไม่ทันได้อุทิศบุญเลยแค่ไต่สวนแล้วกล้ารับสารภาพอ่ะดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะจ๊ะ
ไม่ปวดค่ะ
ไม่ปวดเมื่อกี้ยังบ่นปวดอยู่เลย
ไม่ปวด ตอนแรกปวดค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้ไม่ปวด
เชื่อยังแหละกรรมเวรมีจริงอ่ะ
แต่ว่านิ้วล็อก
อาจารย์พยายามจะช่วยนะที่ไต่สวนคุณเนี่ยบางคนก็คิดว่าอาจารย์พยายามจะกล่าวหาเนาะ โกรธกันไปเยอะแยะเลย
ไม่
เพราะสารแหน่เรื่องชาวบ้าน นะจ๊ะ
ขยาย
ลองดูลองกำแล้วแบดูสิ ยกขึ้นสูง
ค่ะค่ะแต่ยังล็อกอยู่ที่
นิดๆเคยเอาของวัดกลับบ้านไหม
ค่ะ แต่ไม่ปวด ของวัด เอากลับค่ะยังไม่ได้เอากลับไปคืนเลยนะ แต่บางทีมันสับสนกันค่ะ
<laughs> อะไรละจ๊ะเอาอะไรมา
พวกไอ้ทัพพีอะไรเงี้ยค่ะทัพพี
จ้า
ตอนช่วงงานบวชลูก
ลักทรัพย์
อย่างเงี้ย
คือลักของสงฆ์
ค่ะ
นะจ๊ะ
แต่ว่า
รีบเอาไปคืนนะ
ค่ะ
เอาไปคืนให้เกินกว่าที่เอามาเลย
แต่เราก็ทำบุญไปนะคะ
ไม่เกี่ยวบุญก็ส่วนบุญอันนี้ลักก็ส่วนลัก
หมายถึงว่า
ใช้กัน
บางทีของมันอาจจะแตกจะพังอะไรเงี้ยเราก็ทำบุญชดเชยกันอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ละ
ชดเชยกันไม่ได้ ไม่ใช่ส่วนที่เอามาเนี่ยเศษกระเบื้องยังต้องเอาไปคืนเลยค่ะ
อืม
มันแตกก็ต้องเอากลับไปคืนนะจ๊ะนี่เรื่องใหญ่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะจ๊ะที่รักเรื่องหนี้สงฆ์เนี่ยเม็ดทรายติดรองเท้าไปยังเป็นกรรมเลยค่ะวันที่ 14-15 ถึงต้องสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ไง นะคะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นกรรมใหญ่มากนะจ๊ะเอาลองกำแบใหม่สิจะเอาไปคืนไหม
ค่ะ คืนค่ะ
คืนแน่นะ
แน่ค่ะ
แล้วเอาไปให้วัดมากกว่าที่เอามานะ
ค่ะ
แต่ก็เอาไปคืนนะหักก็เอาไปคืนนะ
ค่ะ ค่ะ
ดูซิดีขึ้นไหม
ค่ะดีขึ้น
หายล็อกก็ยัง
หายละ หาย
ก็แค่เนี้ย ล็อกมาซะตั้งนาน
ล็อกมาตั้งนาน
ถ้ารู้ว่าเอาของวัดกลับมาแล้วเป็นอย่างนี้ก็เอาคืนตั้งนานแล้ว
ประมาณเป็นเดือนสองเดือน นั่นเลย
ใช่ป่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าหนี้สงฆ์ สัญญาณไปนรกอ่ะคือสิ่งที่เป็นเนี่ย นะจ๊ะความเจ็บป่วยทั้งหลายคือสัญญาณไปนรกหมดความทุกข์ความเครียด หน้าบึ้งหน้างอคือเครื่องหมายบอกว่าจะไปนรกนะจ๊ะ นั่งอยู่เมื่อกี้แบบตอนแรกมันปวดใช่ป่ะ
ค่ะ
ตอนหลังมันก็หายปวดแต่มันยังล็อกอยู่
ล็อกนิด
ตอนนี้หายล็อก แค่เอาอะไรทัพพีเหรอ
ทัพพี
ทัพพีแค่เนี้ย
ทัพพีแล้วก็ไม่เป็นมีดที่มันสับกันอยู่แต่เราจำไม่ได้ว่าอันไหนมันเป็นอันไหน
แค่ไม่เอากลับไปเนี่ยนิ้วล็อกอยู่เงี้ย
การเจ็บป่วยของพวกเรานั้นเกิดขึ้นเพราะกรรมของเราเอง นะฮะ เมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดีในอดีต มันก็ส่งผลมาสู่ตัวเรา สู่สุขภาพร่างกายของเรา นะครับนะฮะเพราะฉะนั้น การที่เราจะรักษา ให้หายโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะครับ นะฮะ ต้องอาศัยการเปลี่ยนกรรมของเราด้วย ถ้าเผื่อเรามารับการรักษา แต่จิตใจเราก็ยังตกต่ำอยู่เหมือนเดิมเราเครียดเราอะไรต่ออะไรของเรานะฮะไม่มีความสงบ มันก็ รักษายากหน่อย เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนกรรมของตัวเอง นะฮะเมื่อเราต้องมาแล้วก็ทำจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ พลังงานพีระมิดช่วยให้จิตใจ สงบได้ครับนะช่วยให้สงบได้ แต่ในใจของเราเนี่ยเราต้องมีความตั้งใจว่าเราจะเปลี่ยนตัวของเราเราจะไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีเราต้องรักษาศีลให้สมบูรณ์แบบนะครับ เราต้องขจัดกิเลสของเรานะฮะให้มากที่สุดเราถึงจะเปลี่ยนกรรมของเราได้ นะฮะเมื่อเรามีความตั้งใจเราเปลี่ยนกรรมของเราเนี่ย การรักษาโรคจะเกิดขึ้นได้ทันทีทันใด นะฮะเพราะว่ากรรมมันหมดไปครับกรรมมันหมดไป เราก็ไม่ต้องมีอาการ มีกรรมหรือมีโรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้น
รู้สึกว่าปวดตรงนี้นะคะอาจารย์
ปวดตรงนี้คุณครู
จ้ะ
เคยตีเด็กมาหรือเปล่า
ตีค่ะ
แล้วเคยสารภาพหรือยัง
ยังค่ะ
ยัง อยากให้สารภาพไง
ค่ะตีวันศุกร์
ตีเมื่อวันศุกร์มาหยกๆเลยกรรมก็ตามส่งผลในวันอาทิตย์นะจ๊ะ <laughs> แล้วจะตีอีกไหมล่ะ
ไม่ตีค่ะไม่ตีแล้ว
ถ้าตีอีกก็ไม่ให้หายหรอก
ค่ะไม่ตีแล้วค่ะ
ไม่ตีแล้วนะ
จ้ะไม่ตีแล้ว
ไม่ตีแล้วพระพุทธองค์เจ้าขา คุณครูบอกว่าไม่ตีแล้วพระพุทธองค์เมตตาให้หายเดี๋ยวนี้เลยนะคะสาธุ หาย
รู้สึกปวดไปค่ะ
ปวดอยู่ก็ไม่ได้ใช่เรื่องตีเด็กอย่างเดียวแล้ว
จ้ะ
เรื่องเอกสารเท็จ เอาของหลวงกลับบ้านเอาของวัดกลับบ้านมีไหมจ๊ะ
มีค่ะ
มีนะจ๊ะ
ค่ะ
มีอันไหนบ้างล่ะ
มีไอ ของวัดก็คือ หนังสือ ที่คุณเตี้ยพูดนะคะ
จ้ะ
แต่ไปท่อง
พระไม่ได้อนุญาต
อนุญาตอยู่แต่ยังไม่ได้เอาไปคืนค่ะแต่พระองค์นั้น
ยืมมาใช่ไหม
ค่ะค่ะองค์นั้นสึกไปแล้ว
จ้ะแล้วจะคืนไหมเนี่ย
จะคืนค่ะ
จะคืนนะแล้วของหลวงเรากลับบ้านไหม
ค่ะจะคืน ของหลวงก็
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะไรแต่อาจจะเป็นทุกอย่างอาจจะมีค่ะ
ทุกอย่างอ่ะ แม็กปากกากระดาษไม้บรรทัด
มีค่ะ
มีไหม
มีค่ะ
อ้าวต้องรับก่อนถึงจะให้หาย นักเรียนน่ะเขารับไปแล้ว เหมาจ่ายนะเอาของวัดกลับบ้านเอาของหลวงกลับบ้านนะเอาหายลูกหายสาธุ
จ้ะเหมาจ่าย จ้ะ ค่ะ สาธุ เล่นละครหรือเปล่าเนี่ย
เป็นไงอ่ะ
มันก็หายเสียอาจารย์
มันก็หายสิฮะอาจารย์อ้าว ไม่เชื่อใช่ไหมว่าพระพุทธองค์ประทับที่นี่
ก็รู้ค่ะเชื่อค่ะ
ไม่เชื่อเหรอว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่นะที่นี้คุณมองไม่เห็นเท่านั้นเอง
แต่
เพราะฉะนั้นเราต้องทานมังสวิรัติ นะครับแล้วเราก็เปลี่ยนกรรมของโลกเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ นะครับ และปัญหาต่างๆมันก็จะหายไปเหมือนกับโรคที่เรารักษาได้ทันท่วงทีนะครับไม่ให้มันเกิดขึ้นเพราะเราเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ด้วยการที่เรามีเมตตาต่อกันช่วยเหลือกันแล้วก็เราเองสำนึกผิดแล้วเราก็เปลี่ยนแปลงตัวของเรานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผูกพันมาถึงภาวะโลกร้อนด้วย นะครับว่าตอนนี้มันถึงขั้นวิกฤตจริงๆแล้ว นะฮะเราจะรักษาให้หายทันท่วงทีเราต้องใช้วิธีแบบพลังพีระมิดนะฮะที่เราช่วยเปลี่ยนกรรมของมนุษย์ได้ด้วย นะครับแต่พวกเราต้องร่วมมือกัน และไม่ต้องถึง 100% นะครับ ขอให้ คนสัก50กว่า มากกว่าครึ่งหนึ่งเป็นคนดี โลกนี้จะมาทำลายเราไม่ได้ละ นะฮะเมื่อเรามีกว่าครึ่งหนึ่งคนที่ไม่ดีอยู่ข้างๆเราเขาก็ได้รับผลบุญของเราไปด้วย นะครับโลกก็จะกลายเป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ และก็จะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับภาวะโลกร้อนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้นะครับเพราะในที่สุดภาวะโลกร้อนก็เกิดขึ้นจากกรรมของมนุษย์นั่นเอง ที่เราจำเป็นที่จะต้องล้างเผ่าพันธุ์ออกไปจากโลกนี้ลดประชากรเพื่อเราจะได้อยู่กันได้แล้วก็คนที่ ทำมีกรรมหนักๆไว้เยอะก็จะต้องตายไปจากโลกนี้นะครับและคนจำนวนมากก็จะต้องโดนล้างไปจากโลกนี้เพราะกรรม มันเป็นปัญหากับบุคคลเหล่านี้นะครับแล้ว ก็จะเหลือแต่คนที่กรรมดีๆอยู่ในโลกนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าถึงเวลาแล้วที่คนที่มีกรรมดีๆจะได้เข้าสู่นิพพาน เราจะมีประมาณพันกว่าปีพันกว่า ปีนะครับที่เป็นยุคที่เรียกว่าเป็นยุคของความสงบสุข นะฮะยุค ที่พวกเราก็รอคอยกันอยู่ก็คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในโลกของเรา ยุค ที่จะเต็มไปด้วยความสงบ นะฮะและคนที่อยู่ในยุคนั้น ก็จะสามารถปฏิบัติธรรมเข้าสู่นิพพานกันได้ง่ายแต่คนที่ยังไม่พร้อมเพราะกรรมยังมีมากอยู่เนี่ยเขาก็รอคอยวันที่จะมาเกิดนะครับนะแต่ต้องรอไปอีกสักพันปีครับแล้วก็ถึงตอนนั้นพวกเราที่ทำบุญทำทานกันก็ไปกันหมดแล้วแล้วก็พวกนั้นก็กลับมาเกิดใหม่